สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวของที่ขาย กันนะ โอเค ของที่ขายก็มีเยอะมากเลยนะ อันนี้ มาดูอย่างแรกเลยเป็นพวกสกุชชี่นะ ก็จะเป็นขอหยิบสกุชชี่ก่อน นี่นะคะ เป็น bun mini bun นะ mini bun หน้ายิ้มนะ ขาย50นะคะดู
เจนนี่ดื่มซีวิตเครื่องดื่มที่มีวิตามินซีถึง 200% เลมอนของดื่มซีวิตทุกวัน
สโลมาก นี่นะคะ อย่างแรก
เว้นทุกวัน
มาดูอันสองค่ะ มากะลองคิตตี้นะ ขาย50เหมือนกันค่ะ มีตำหนิตรงอยู่ๆมันก็บวมเองอะตรงใส่หน้าร้อน ตรงนี้มันหน้าหนาวแล้วว่า แล้วอยู่ๆบวมเองได้ไงอะ ช่วยบอกพี่หน่อยนะ ดูนะมันบวมเอง นี่นะมันบวมเองอะ ต่อมาเป็น Hello Kitty ค่ะ แบบแช่ตู้เย็นนะ มาดูกันค่ะ มันเงามากอะแช่ตู้เย็นอะ นี่นะ นี่นะ ข้างหลังกัน นี่นะยี่ห้อ โอเคเป็น ตัวสกุชชี่คิตตี้ช็อกโกแลตนะ นี่นะยี่ห้อเหมือนกัน ต่อไปนะคะก็จะเป็น อุปกรณ์แป้งโดนะ แป๊บนึงนะ ขอแกะ ในกล่องก่อน อุปกรณ์แป้งโด โอเคค่ะ นี่นะ อุปกรณ์แป้งโด
เรือกระบังคืนนี้ 20:15 น.
ค่ะ ก็จะเป็นมาอย่างแรก
ไก่คลาสสิกและน้องสวยอรินรา
ก็จะเป็
นำทีมผู้ประกาศลงพื้นที่ไปเป็นข่าวใกล้คุณครั้งที่ 9 ที่จังหวัดราชบุรี
น
พร้อมร่วมกันทำกิจกรรมกับน้องๆมหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึง
โมนะคะอุ้ยเลอะ มัน เคอะดินในสัว
ลงแขกเกี่ยวข้าว
ช่างมันเนาะ
แล้วพบกันนะคะในรายการเป็นข่าวเช้านี้
นี่นะ เป็นโมผลไม้นะ
6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้าทางช่อง 3 HD ช่อง 28 หรือ 38
แล้วก็มาอันต่อไปโอ๊ยอะไรมันกิ้ง ช่างมัน มีดค่ะ ขายเป็นชุดนะ ที่ปั้นโลค่ะ
สนับสนุนโดยยาสตรีตาหนทศพรโอสถสำหรับบำรุงโลหิตแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ
อันนี้ก็จะเป็นตะกร้า
นิสสันมาร์ช สนับสนุนโดยสีกันรั่วซึม TOA 201 รูฟซิล
อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าเป็นตะกร้าอะไรวะ ตะกร้าใส่แป้งโดอะ ชอบทอดอยู่ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอันนี้นะ ดูดิ ตัวเขาเรียกว่าอะไร โม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
แบบเนี้ย
17 นาฬิกา 6 นาทีกลับมาพบกันในแตกประเด็นนะครับ
โมเป็นโมขนมนะ
วันนี้เป็นเรื่องของชาวนาไทยครับตอนนี้เจอปัญหาอย่างหนักเลยนะครับภัยแล้งครับ
อันนี้ก็เป็นทำไมพี่กระพริบตาบ่อยชอบมิ้นกันจัง ก็
รัฐบาลประกาศงดทำนาปรัง 22 จังหวัดในลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ
เป็นโรคแบบ มันเป็นอะไรไม่รู้นะมันอยู่นั่นอ่ะมันเวลาโดนแสงมันจะ
ก็คาดการณ์กันว่าจะทำให้ผลผลิตข้าวนั้นหายไป
มันสะท้อนมาที่แพ้แสงสะท้อนนะ
ประมาณ 140,000 ล้านบาท แต่รัฐบาลเองก็เตรียมที่จะเยียวยาให้กับชาวนานะครับจ่ายเงินให้ไร่ละ
เป็นวัฟเฟิลค่ะนี่แป้งดองอยู่เลย
1,000 บาทไม่เกิน 15 ไร่
อ่ะเนี่ยแป้งดองที่ทำมาก็จะได้แบบนี้
เงินจะไปถึงมือชาวนา 20 ตุลาคมนี้
มีสองอย่างนะ แบบนี้กับแบบนี้
ก็เกรงกันอีกครับ ว่าจะไม่ถึงมือชาวนาจริงๆเพราะว่าส่วนใหญ่ไปค้างที่
โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นทำวัฟเฟิลนะ อันนี้ก็เป็น
ข้าวนั่นเองครับ วันนี้แตกประเด็นจะพาคุณผู้ชมครับ
ที่ สับค่ะ
ไปดูการทำนาข้าวของชาวจังหวัดกำแพงเพชร นครสวรรค์และอุทัยธานีนะครับ
โมหัวใจกับโมก้อนเมฆ
เขาทำนากันอย่างไรไม่ขาดทุนแถมระยะหลังๆนี่เริ่มได้ราคาผลผลิตเพิ่มขึ้นจากเดิม
อันนี้ก็จะเป็นขายกาวนะคะกาวลาเท็กได้คุณภาพทำดินดีด้วยนะ
กว่า 10 เท่าเลยครับคุณผู้ชมครับ
กระปุกละ 14 บาทนะ
น่าตกใจนะครับพวกเขารวม
ยังไม่ได้บอกเลยชุดนี้
ว่า สวนเพื่อทำนาอินทรีย์ครับประกาศบอกว่าไม่ว่าจะมีอะไรช่วยนะรัฐบาลช่วยตัวเองได้ครับ
นะมีมูลค่า 150 บาทนะ ทั้งหมดเลย
แถม มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นแต่เรื่องราว
โอเคค่ะ เรามาดูอันต่อไปนะ
ส่ง นะครับไปอยู่ในพื้นที่เลย 5 เดือนครับ
จะเป็นพวกของไดโซะแล้วค่ะ
ตั้งแต่คัดเลือกเมล็ดพันธุ์จนกระทั่งถึงขั้นตอนของการเก็บเกี่ยวนะครับ
เป็น วิปครีมค่ะกระปุกละ20 บาท
ไปติดตามรายงานครับได้จากคุณอานนท์สวัสดิ์บุตรกิจครับ
นะ ข้างหน้าเป็นอะไร เป็นหน้าค่ะ เราต้องลอกหน้าเขาก่อนนะ เอาไว้รีวิว คลิปหน้านะ การลอกหน้า
จังหวัดนครสวรรค์ชาวนากลุ่มเพื่อนชวนเพื่อนทำนาอินทรีย์
นะ เนี่ยมันดันได้แต่ว่ามันจะ
ต่างช่วยกันคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีลักษณะสมบูรณ์
เพื่อนจะบุกกันดิ เดี๋ยวเสียราคา
ก่อนนำไปเพาะเป็นต้นกล้าและนำไปลงแปลงปลูก
แล้วก็เป็นดินไดโซะค่ะ
เพื่อให้ได้พันธุ์ข้าวที่มีความแข็งแรงต้านทานโรค
นี่นะ ดินไดโซะ
วิธีนี้เป็นวิธีเริ่มต้น
นี่นะ
ของการทำนาแบบประณีตที่ชาวนากลุ่มนี้ตั้งใจเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
ยังไม่ได้ใช้เลย กล่องละ 60 ค่ะ
เพื่อความอยู่รอดของอาชีพ
นี่ก็จะเป็นกล่องพัสดุที่ยังไม่ได้แกะนะ
และข้าวของตนเอง
เอาไว้แกะคลิปหน้านะ
ถ้ารวมตัวกัน คุยพูดทางออก
โอเคค่ะ งั้นวันนี้ก็มาทบทวนราคากันอีกรอบนะ
ยังไงดี อินทรีย์ตรงนี้เราให้ความสำคัญกับในเรื่องของ
อันนี้ มินิบันนะคะหน้ายิ้ม 50 บาท
การที่ไม่ใช้เคมีเลย ไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ยาคือให้หักดิบกันไปเลยอ่ะแล้วเรามาดูที่ว่า
มาการองคิตตี้ 50 บาท คิตตี้
ระหว่างทำอินทรีย์กับทำเคมีเนี่ย
อันละ 120 นะ 120ค่ะ
อันไหนที่มันจะให้ ผลกำไรหรือว่าให้ผลดีกับเรามากที่สุด มีเพื่อน
ต่อมา
มาชวนให้ทำข้าว
ชุดนี้ 120 บาทนะ ชุดทำแป้งโด อันนี้วิปครีมค่ะ
ของนิล พวก ข้าวของนิลข้าวไรเบอรี่ข้าวมะลิแดงนิล
20 บาท ไดโซะ 60บาท
ก็จะขายได้ราคาดีขึ้นกำไรมันก็จะเหลือมาก
94 บาทค่ะโอเคค่ะ งั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ